442 3ขา mini เทรนเนอร์ความหนา 1 มิลลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ 442 3ขา mini เทรนเนอร์ความหนา 1 มิลลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับป้าย โอเครอบเดียวพอเดี๋ยวมีรอยผ่านครับ 443 นะครับลายเฉพาะตัวตามนี้ครับแดงสลัดขาวนะครับป้าย สวยงามปบมารอบเดียวพอเดี๋ยวมีรอยผ่านครับเอสตอง4นะครับเขียวสลัดดำ ป้ายสวยงาม ปึ๊บโอเค ผ่านครับ445เขียวสลัดดำเฉพาะตัวตามนี้ครับป้าย ปุ๊บ สวยงาม ปับ ผ่านครับ446นะครับลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ ป้ายปุ๊บ สวยงาม ปับโอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code สำหรับมือใหม่ชมคลิปสอนก่อนเล่นครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ